โอเค สวัสดีครับวันผมก็มีเศร้ามาบอกนะ คือแมปผมเล่นทุกวันเนี้ยมันหายไปแล้วนะ ลดเสียงมือ หายแล้วนะ ไม่มีเลย ซึ่งอันเนี้ยมันก็ ไม่มีอะไรเลย กินผมก็เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อกี้ นะมันไม่มีละ โอเค ผมก็ผมก็จะมาประกาศเรื่องนี้แหละมันไม่มีเลยเนี่ย ให้เราเลยเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะมาสร้างแมปใหม่นะเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยว part หน้าเรามาเจอนะ เนี่ยมันโคตรเศร้าเลยเนี่ย หายไปได้ไม่ เนี่ยผมเยอะแยะ หายหมดเลย เครื่องก็ไม่ได้ล้างเลยเนี่ย มันไม่มีให้เราเลยเนี่ย ไม่มีเลย เศร้า แมปมันหายนะ ไม่รู้ทำไง ผมก็หาย โอเค part นี้ไม่มีอะไรมากนะ ไอ้ไม่ดีคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่จะมาประกาศ ที่ผมเล่นอยู่ทุกวันอะ โห เศร้าเลย โอเค part หน้าเราก็จะมาเริ่มใหม่นะ part ที่แบบเศร้าอะ แบบ part นี้นะ ก็เศร้าอะ กลับถ้ามันกลับมาได้ก็ ดีเนี่ย แต่นี่เอามาไม่ได้เลย เดี๋ยวลอง ใหม่ดิ แป๊บนึงนะก็อาจจะนาน วันนี้ผมก็แค่มาเฉยๆนะ ไม่มันอะไรนักหนา ดูดิ และอัน เนี่ยหายไปจริงด้วยนะ โอเค อู้ ผมว่าอันนี้ก็สวยดีเนี่ยน่าสร้างบ้านเล่นเนี่ย น่าสร้างบ้านเนี่ย โอเคผมจะลบแบบนี้ออกแล้วผมก็จะจำซีดมันไว้นะ เดี๋ยวพาหน้าเราก็จะมา เนียน เล่นแบบนี้แหละซีดเนี่ย ดูดิ สวยงามอ่ะ ดูตรงนี้ ตรงนี้มันก็เป็นถ้ำเนี่ย อืม โอเค โอเคนะ ก็ ขอ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเปลี่ยนชื่อแป๊บนึง ปะโถอุตส่าห์เอานี่ โอ้ C H A N ปะโถ ลืมตัว G อีกแล้ว โอเค ก็ขอ ต่อขอตาไป โอเคก็ขอจบไปเพียงนี้ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวหน้าเราจะมาสร้าง แบบใหม่นะ เอาชีวิตรอดใหม่นะ บ๊ายบาย